السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين وهدى وبشرى للمؤمنين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته لعلكم ترحمون. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. พี่น้องผู้มีเกียรติที่ อัลลอฮฺตะอาลารักและเมตตาทุกๆท่าน ขอให้เราและท่านทั้งหลาย มีตักวา มีความยำเกรงต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากที่สุด เพราะว่าเมื่อใดคราใดก็ตามที่เรายำเกรงต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราเกรงกลัวต่อพระองค์ เราตระหนักในการดำเนินชีวิตของเรา เราจะต้องคิดว่า เราจะใช้ชีวิตอย่างไรให้ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ และก็รอดพ้นจากนรกของพระองค์ ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำรัสเอาไว้ ว่า อินนะอักรมะกุมอินดัลลอฮิอัตกอกุม แท้จริง ผู้ที่มีเกียรติที่สุดในหมู่สู่เจ้าณที่อัลลอฮ์ตะอาลาก็คือ อัตกอกุม คนที่มีตักวา คนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุด คนนั้นแหละ คือคนที่มีเกียรติที่สุดณที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเรื่องนี้เนี่ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวได้กล่าวสำทับเอาไว้ ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ดูที่รูปร่างหน้าตาของเรา ไม่ได้ดูที่ทรัพย์สมบัติ ของพวกท่าน ไม่ได้ดูว่าท่านนั้น ผิวขาวหรือดำไม่ได้ดูว่าตอนที่อยู่ดุนยานั้น มีคนเคารพท่านมากแค่ไหน มีคนเดินติดตามมากเพียงใด ไม่ได้ดูว่าในดุนยานั้นท่านนั้นจะรวย มีทรัพย์สมบัติมากน้อยเพียงใด แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์จะดูที่หัวใจของท่าน และดูที่อามานการงานของท่าน คุตบะห์ในวันนี้จึงอยากจะเรียกร้องให้เราทุกคน ทุกๆท่าน ได้ขอบคุณต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากที่สุด ขอบคุณในเนียมัตที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง ประทานให้กับเรา พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย วะอินตะอุดดูเนียมะตัลลอฮิลาตุฮซูฮา หากมาดแม้นว่าเราจะนับความโปรดปรานขององค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะนับได้ เพราะบรรดาสรรพสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างนั้นเนี่ยมันมากมายเกินกว่าที่จะขนานับซึ่ง ไม่มีผู้ใดนั้นจะคำนวณสามารถที่จะคิดคำนวณได้ ไม่ว่าจะเป็นเนียมัตที่อยู่บนฟ้า เนียมัตที่อยู่บนผืนแผ่นดิน หรือเนียมัตที่ อยู่ในท้องทะเล แมลงที่บินอยู่บนอากาศเนี่ยที่มันบินไปบินมามีกี่ หมื่นกี่พันตัวเราไม่สามารถที่จะคิดคำนวณได้ มดทั้งโลกมีกี่ตัว นกทั้งโลกมีกี่ตัว ปลาทั้งโลกมีกี่ตัว มนุษย์ทั้งโลกมีกี่คนตั้งแต่ วันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างโลกจนกระทั่งวันกิยามะห์นั้น ไม่มีผู้ใดสามารถที่จะคำนวณได้ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ทรงสร้างเพียงอย่างเดียว พระองค์ยังทรงดูแลทั้งหมดในสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง ไม่ต้องดูไกล พี่น้องดูที่ตัวเรา จากวันที่เราเกิด จนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างที่เราจะต้องขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านที่เคารพรักทั้งหลาย ครั้งหนึ่ง ท่านฮัสซันอันบัสรี หลังจากที่ท่านทำการละหมาดกิยามุลเลน ได้ทำการละหมาด ในยามค่ำคืนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านฮัสซันอัลบัศรีก็นั่งนับจำนวนครั้งที่ท่านกระพริบตา กระพริบหนึ่งครั้ง ท่านนับหนึ่งครั้ง กระพริบสองครั้งท่านนับสองครั้งสุดท้าย ท่านไม่สามารถที่จะนับบันได้ว่าในชั่วโมงนั้นท่านกระพริบตากี่ครั้ง กระพริบตาหนึ่งครั้ง นั่นคือเนียมัตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ในแต่ละครั้ง ถ้าเรากระพริบตาไม่ได้พี่น้อง ตาของเราก็จะแสบน้ำตาก็จะไหลและจะได้รับความทรมานนี่คือเนียมัต การกระพริบตานี่แค่กระพริบตาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานเนียมัตให้กับเรา ยังไม่ต้องไปพูดถึงเนียมัตต่างๆในอวัยวะร่างกายของเราทั้งหมด ตาที่มองเห็น หูที่ได้ยิน แขนขาที่ขยับได้ ด้วยเหตุนี้ คุตบะห์นี้ในวันนี้จึงอยากที่จะเรียกร้องให้เราและท่านทั้งหลายทำการชุกร ขอบคุณต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆในเนียมัตที่พระองค์ได้ทรงมอบให้กับเรา พี่น้องครับ นี่คือเนียมัตอวัยวะในร่างกายของเรา แค่ แค่อวัยวะในร่างกายแต่ที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นเนี่ยก็คือเนียมัต ของการที่เรามีชะฮาดะห์ คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ การที่เรากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ได้ นั่นคือเนียมัตที่ยิ่งใหญ่ที่ ที่สุดแล้วในชีวิตของเรา เราคือหนึ่งในกี่พันกี่หมื่นกี่แสนล้านคนที่กล่าวคำคำนี้ เราคือหนึ่งในจำนวนคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประสงค์ คือหนึ่งในจำนวนคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเลือก คือหนึ่งในจำนวนคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรัก คุตบะห์ในวันนี้จึงอยากที่จะตั้งคำถาม ถึงชะฮาดะห์ ชะฮาดะห์หนึ่งที่เราได้กล่าวว่ามุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ ที่เราบอกว่ามูฮัมมัดเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ ถามว่า แล้วเราตอบรับคำคำนี้มากน้อยเพียงใด พี่น้องในวันหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่ห้าครั้ง ที่เราได้ยินมุอัซซินกล่าวคำคำนี้อัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ อัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ ไม่ว่าจะในอาซานหรือในละหมาด เราก็กล่าวคำคำนี้ เรากล่าวคำคำนี้กันทุกวันเราได้ยินกันตลอด ใครที่ละหมาดไม่ครบห้าเวลาก็กล่าวน้อยหน่อย ใครที่ละหมาดครบห้าเวลาก็กล่าวเยอะหน่อย แค่คำที่เรากล่าวนั้นเนี่ยสำคัญอยู่ที่ว่า ปากกับใจของเราเนี่ยเรากล่าวทุกวันแต่ปากกับใจของเรานั้นมันตรงกันหรือไม่ เราบอกว่ามูฮัมหมัดเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ เป็นศาสนทูตเป็นศาสดาเอกของโลกอิสลาม เป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดสำหรับคนมุสลิม ถามว่าวันนี้เนี่ยเราได้ปฏิบัติอะไรตาม มูฮัมหมัดที่เป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์บ้าง วันนี้เราได้ปฏิบัติอะไรบ้างที่เป็นสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทุกวันนี้ หลายคนตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแบบนักธุรกิจ อันไหนได้บุญเยอะ เขาทำอันไหนที่ได้บุญน้อย ก็เอาไว้ก่อน สุนนะไหนง่ายๆเราทำสุนนะไหนที่มันยากหน่อยต้องลงทุนหน่อยเอาไว้ก่อน แต่เราบอกว่าเรารักนบีรักผู้ชายคนนี้ไปถามใครใครก็ตอบว่ารักท่านนบีแม้กระทั่งคนไม่ละหมาดเนี่ยลองไปถามเขาเขาก็บอกว่าเขารักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้น คนที่รักนบีจริงๆเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่คำพูดแต่มันอยู่ที่พฤติกรรมพฤติกรรมการกระทำของเขาของคนคนนั้น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าว่ามันอะฮยาซุนนะตีฟะกอดอะฮับบะนี ใครที่ใช้ชีวิตตามซุนนะห์ของฉัน แท้จริงเขาคนนั้นรักฉัน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้เนี่ยพี่น้องที่ที่เคารพรักทั้งหลาย พี่น้องครับ มากแค่ไหนกับความรักที่บรรดาซอฮาบะห์ พี่น้องไปดูบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบี มากแค่ไหน ที่พวกเขานั้นปฏิบัติเดินตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเขาขนาดกินไม่ได้ อยู่ไม่ได้ต้องมานั่งเครียดที่มัสยิดเพื่อที่จะรอท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หวังว่าจะมาพบกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มัสยิด เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มาพบซอฮาบะห์ท่านนี้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวถามเขาว่า ท่านนั้นหน้าตาเศร้าสร้อย หน้าตาท่านเครียดเนี่ยมีอะไรหรือเปล่า ซอฮาบะห์ท่านนั้นตอบว่ายารอซูลุลลอฮ์ ฉันกลัวเหลือเกิน ในวันนี้เมื่อฉันคิดฉันคิดถึงท่าน ฉันมาพบกับท่าน แล้วฉันก็กลับบ้านไปอย่างมีความสุข แต่วันหนึ่ง เมื่อฉันจากโลกใบนี้ไปแล้ว เมื่อท่านจากไปแล้วเนี่ย ท่านเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ ท่านจะต้องไปอยู่บนสวรรค์ชั้นสูง ส่วนฉันจะไม่ได้พบท่านอีกตลอดไปนี่คือสิ่งที่ฉันกังวล รอบีอะห์ ท่านเป็นศาสนทูตเป็นท่านเป็นซอฮาบะห์ ที่คอย คิดมะคอยปฏิบัติคอยรับใช้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คอยดูแล คอยช่วยเหลือท่านนบีในเรื่องของการอาบน้ำละหมาดในเรื่องของน้ำละหมาด ท่านจะคอยหาน้ำและภาชนะมาใช้มาให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ในการทำอาบน้ำละหมาด เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นคนใจดี เวลาซอฮาบะห์ทำอะไรให้ท่านนบีก็อยากที่จะตอบแทน ท่านนบีอยากจะตอบแทนรอบีอะห์ จึงถามรอบีอะห์ว่าสั้นฟากุนตุ รอบีอะห์ ท่านอยากได้อะไรบอกฉันมา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยถ้าหากว่าขออะไรแล้ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะต้องให้แน่นอน ท่านนบีถามรอบีอะห์อยากได้อะไรบอกมา รอบีอะห์คนจนพี่น้อง ไม่มีทรัพย์สินใดๆโอกาสมาถึงแล้วจะขออะไรก็ได้นบีถามว่าอยากจะได้อะไรฉันจะขอต่ออัลลอฮ์ให้ รอบะรอบีอะห์คิด แล้วก็ตอบท่านนบีว่า อัสอาลุกะ มุรอกอตะกะฟิลญันนะห์ ฉันขอให้ฉันได้อยู่กับท่าน ใกล้ชิดกับท่านในสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ ทำไมรอบีอาถึงกลั่นออกมาอย่างนั้น ทำไมเขาถึงขออย่างนั้น นั่นเพราะว่าหัวใจของเขานั้นรักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หัวใจของเขานั้นมีต่อมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสุดหัวใจ ท่านที่เคารพรักทั้งหลาย ครั้งหนึ่ง ในช่วงท้ายๆท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอายุประมาณหกสิบปี ในช่วงท้ายของชีวิตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ความที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นไม่ต้องการที่จะติดค้างเรื่องหนึ่งเรื่องใด กับบรรดาซอฮาบะห์กับใครๆทั้งหลาย ท่านนบีจึงรวบรวมซอฮาบะห์ และท่านนบีได้ใช้ให้บรรดาซอฮาบะห์ที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย ไปตาม บรรดาซอฮาบะห์ออกมารวมกันทั้งหมดออกมารวมกัน ใครที่อยู่ในบ้านอยู่ในเมืองมะดีนะห์ บรรดาซอฮาบะห์ก็รู้เลยว่า วันนี้จะต้องมีเรื่องอะไรแน่นอนจะต้องมีเรื่องสำคัญ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงได้เรียกมารวมกันในวันนี้ เมื่อซอฮาบะห์รวมตัวกันอยู่ต่อหน้าท่านนบี ท่านนบีจึงกล่าวว่าพี่น้องทั้งหลาย เราอยู่ด้วยกันมานาน หลายปีหลายสิบปี วันนี้ เราอยากจะถามพี่น้องว่า คำพูดและการกระทำของเรา มีตรงไหนบ้าง มีคำไหนบ้างที่ทำให้พี่น้องเจ็บปวดหัวใจ วันนี้ เราให้สิทธิ์ทุกคน มาทำคืนกับเรา เราเคยทำอะไรให้ใครเจ็บปวดหัวใจ เคยทำอะไรให้ใครเจ็บร่างกายเราเคยทำให้ ใครเจ็บปวด ในเรื่องต่างๆเราเคยทำให้ใคร ต้องเสียอกเสียใจ วันนี้ขอให้พี่น้องมาทำคืนกับเรา เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวเช่นนั้น อุกาซะ ลุกขึ้นยืน แล้วก็ตอบว่า ยารอซูลุลลอฮ์ฉันมี ท่านอบูบักรพอเห็นอุกาซะลุกขึ้นยืนเนี่ยท่านอบูบักรชี้หน้าอุกาซะ แล้วก็ถามว่าอุกาซะว่า เจ้ามีอะไร ชี้หน้าถามอุกาซะ อากาชาตอบว่า ท่านนบีเคยทำลูกดอก มาโดนที่ท้องของฉัน วันนี้ ฉันจะต้องเอาคืน ท่านอบูบักรจึงกล่าวกับอากาชาว่า มาเอาคืนกับเราเนี่ย จะได้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะได้ไม่ต้องมาเจ็บปวดเพราะว่าสงสารท่านนบีซึ่งนบีเนี่ยอายุเยอะแล้วจะได้ไม่ ทำให้บรรดาซอฮาบะห์คนอื่นนั้นขุ่นข้องหมองใจ จะให้เจ็บปวดแค่ไหน จะให้สาแก่ใจเพียงใดมาทำกับเรานี่คือคำพูดของท่านอบูบักร อากาชาบอกไม่ได้ วันนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเปิดโอกาสแล้วฉันจะต้องเอาคืน ท่านอุมัรลุกขึ้นยืน แล้วก็กล่าวกับอากาชาว่าอย่าทำอย่างนั้นอากาชา อยากทำอะไรมาทำกับฉันอุสมานลุกขึ้นยืนอาลีลุกขึ้นยืนบรรดาซอฮาบะห์แนวหน้าลุกขึ้นยืนกันหมดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าทุกคนนั่งลง แล้วก็หันไปถามอากาชาว่าอากาชา เราเคยทำอะไรท่าน เราเคยทำอะไรเจ้า อากาชาตอบว่าครั้งหนึ่ง ท่านหันหลัง แล้วก็ทำให้ลูกดอกเนี่ยมาทิ่มที่ท้องฉัน วันนี้ฉันจะต้องเอาคืน ท่านนบีบอกว่า ลูกดอกอันนั้นเนี่ยมันอยู่ที่บ้านฟาติมาลูกสาวของฉัน แล้วก็ใช้ให้บิลานเนี่ยไปเอามา เมื่อบิลานไปเอาลูกดอกอันนั้นมา เมื่อทุกคนเห็น เห็นว่าลูกดอกเนี่ยอยู่ในมืออากาชะทุกคนร้องหมดเลย และก็ก้มหน้าไม่อยากที่จะเห็นอากาชะทำร้ายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และท่านนบีก็กล่าวกับอากาชะว่าอากาชะ จงเอาคืนตามที่เจ้าต้องการ อากาชะกล่าวกับท่านนบีว่าวันนั้นเนี่ย ฉันไม่ได้ใส่เสื้อ วันที่ท่านทำให้ลูกดอกมันทิ่มท้องฉันเนี่ยวันนั้นฉันไม่ได้ใส่เสื้อ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยท่านนบีจะต้องถอดเสื้อ เมื่ออากาชะเดินเข้าไปยังท่านนบี อากาชะทิ้งลูกดอกลงแล้วก็ทรุดตัวลงแล้วก็กอดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และจูบไปที่ท้องของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พลางกล่าวว่ายารอซูลุลลอฮ์ ความผิดของท่าน ฉันเอาคืนเท่านี้แหละ แค่นี้แหละคือสิ่งที่ฉันปรารถนามาทั้งชีวิตของฉัน ชีวิตนี้ทำอย่างไรจะได้กอดท่านนบีแม้ตัวจะตายก็ยอมให้ได้กอดคนที่ฉันรักให้ได้กอดคนที่ฉันเคารพสักครั้งหนึ่งในชีวิตนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นในยุคสมัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นขอดุอาต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขออย่าให้มือของเราเท้าของเราปากของเราการกระทำของเรามันไปสร้างความเสื่อมเสียให้กับคนรอบข้างของเราและสังคมโดยรวม ท่านที่เคารพรักทั้งหลาย วันนี้เนี่ยอย่างที่ท่านโกเตบได้ประกาศไปก่อนหน้าที่จะทำการคุตบะห์เนี่ยท่านโกเตบได้กล่าวไว้ไว้ว่าหลังจากที่ทำการละหมาดวันศุกร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามีการร่วมกันเราจะมาร่วมกันทำเมาลิดมาร่วมกันรำลึกและกล่าวถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพื่อแสดงถึงความรักที่พวกเรามีต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ว่า มันไม่ใช่แค่นั้น วันนี้เนี่ยเราจะต้องตั้งคำถามกับตัวเราด้วยว่า เรารักท่านนบีแค่ไหน เราปฏิบัติตามแนวทางของท่านนบีแบบอย่างของท่านนบีมากน้อยเพียงใด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำอิบาดะห์ เรื่องอัคลากมารยาทกับคนรอบข้างและสังคมโดยรวม สุนนะห์ของท่านนบี แบบอย่างของท่านนบี อะไรที่เราสามารถทำได้เราจะต้องตาม บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยพี่น้องเขาตามท่านนบีเหมือนกับเด็กที่เดินตามพ่อ เขาไม่สนใจว่า อันนี้ทำแล้วได้บุญน้อยอันนั้นทำแล้วได้บุญมาก ซอฮาบะห์นั้นเนี่ยเขาตามแม้กระทั่งนบีเดินนบีเดินแบบไหนเขานบีเดินแบบอย่างไร เพราะว่า เพราะว่าเขานั้นน่ะรักท่านนบีสุดหัวใจนบีเดินตาเดินขวาเขาก็เดินขวานบีเดินซ้ายเขาก็เดินซ้ายด้วยความรักที่เขามีต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอให้พระองค์นั้นได้เปิดหัวใจของพวกเราทุกคน ให้มีความรักต่อบุรุษที่ชื่อมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากๆเพราะความรักที่มีต่อบุคคลคนนี้ จะไม่ทำให้ผิดหวังตลอดกาล วันนี้เนี่ยเรารักคนคนหนึ่งเรารัก คนคนนั้นเรารักคนคนนี้เรารักอาจารย์คนนั้นเรารักครูคนนี้เรารักเพื่อนคนนั้นเรารักผู้ใหญ่คนนี้มีผิดหวังครับ วันนี้เขาทำกับที่เราต้องการทำกับที่มันตรงกับหัวใจของเราเราก็รักเขา แต่วันหนึ่งวันใดถ้าหากว่าเขาทำกับในสิ่งที่มันไม่ตรงกับหัวใจของเราเราก็หมดรักเขาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าคนคนหนึ่งนี่ในวันกิยามะห์ เขาจะได้อยู่กับคนที่เขารักดังนั้นรักท่านนบีมากๆน้อมนำเอาสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาปฏิบัติตามให้มากที่สุดเพื่อที่เรานั้นจะได้ไปอยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันนั้นตลอดไป พี่น้องครับชีวิตในดุนยาของเราเนี่ย เป็นชีวิตชั่วคราวเท่านั้น วัตตะกุลลอฮ์เยามาลาตุรญะอูนฟีฮิอิลัลลอฮ์ท่านทั้งหลาย จงเกรงกลัวในวันหนึ่งวันที่พวกท่านทั้งหลายจะต้องกลับไปพบกับอัลลอฮ์ ดุนยาพี่น้อง ดุนยาคือภาพลวงตา ดุนยาคือบททดสอบไม่ว่าวันนี้เราจะเลิศหรูขนาดไหน วันนี้เรา ในวันที่เราจะกลับไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพี่น้อง เสื้อจะใส่สักตัวยังไม่มี ทรัพย์สมบัติที่เราเคยมีเราเคยครอบครองไม่มีค่าในวันนั้น ในวันที่เรากลับไปยืนต่อหน้าพระพักตร์ของอัลลอฮ์วันนั้นเนี่ย เราจะถูกสอบถาม เราจะถูกไต่สวนเกี่ยวกับชีวิตทั้งหมดของเราในดุนยา คุตบะห์ในวันนี้จึงอยากที่จะถามกับพี่น้องว่าพี่น้องครับ วันนี้พี่น้องพร้อมไหม ถ้าวันพรุ่งนี้เนี่ย เราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์แล้วกลับไปตอบคำถามกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะในวันนั้น หันไปข้างขวา เราก็เจอแต่นรก หันไปข้างซ้ายเราก็เจอนรกเราจะไม่พบอื่นใดเลยนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในวันกิยามะห์มันน่ากลัว วันที่เราจะต้องเดินเข้าไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงลำพัง วันที่ทรัพย์สมบัติและลูกหลานช่วยอะไรเราไม่ได้เลย วันที่เกียรติยศศักดิ์ศรีของเราในดุนยานั้นมันประคับประคองเราไม่ได้เลย ดังนั้นอย่าได้หลงดุนยา เพราะดุนยานั้น คุลวะตุลคอดิเราะห์มันทั้งหวานและก็เขียว รสชาติที่มนุษย์ชอบมากที่สุดคือรสหวาน สีที่มนุษย์ดูแล้วเพลินตาที่สุดคือสีเขียว อยู่ดุนยาเนี่ยถ้าไม่อดทน ท่านหลงมันแน่นอน และถ้าเราคุมตัวเองไม่ได้ดี ท่านพินาศแน่นอนสุดท้ายของคุตบะห์นี้ขอจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอพระองค์ทรงประทานอีมานศรัทธาให้กับพวกเราทุกคน ขอให้เรานั้นมีอีมานศรัทธา จนดุนยานั้นไม่สามารถที่จะหลอกลวงอะไรเราได้ ขอให้ดุนยารับใช้เราเหมือนดังที่ดุนยาเคยรับใช้บรรดาซอฮาบะห์มาแล้ว รถเบนซ์รถหรูให้มันรับใช้เราเราอย่าไปรับใช้มัน บ้านราคาสิบล้านยี่สิบล้านให้มันรับใช้เราเราอย่าไปรับใช้มัน บางคนเนี่ยยอมล้างรถล้างวนเดินไปเดินมาจนกระทั่งหมดเวลาละหมาดบางคนเนี่ยวนอยู่กับในคฤหาสน์จนกระทั่งไม่มีเวลามาละหมาดที่มัสยิดพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮุมมะจอัดดุนยาฟีไอดีนาวะลาตะจะอัลฮาฟีกุลูบินาขออัลลอฮ์ขอให้ดุนยาของเรานั้นอยู่แค่มือของเราอย่าอย่าให้ดุนยานั้นเข้าไปอยู่ในหัวใจของเราเลยพี่น้องครับขอให้พวกเราทุกคนนั้น ออยู่ในแนวทางของอัลลอฮ์ให้มากที่สุด พวกเราเนี่ยรวยได้ เราสามารถที่จะรวยได้ยิ่งใหญ่ได้ในดุนยาแต่อย่าลืมว่าทั้งหมดของเป็นของอัลลอฮ์ในวันนั้นเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะถามเราทั้งหมดแม้กระทั่งบาทหนึ่งหรือสลึงหนึ่งว่าเราได้มาอย่างไรและเราได้ใช้ไปอย่างไรบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอาซีมวะนะฟะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายมินัลอายาติวะซิกริลฮะกีมวะตะกับบะลัลลอฮุมินนาวะมินกุมติลาวะตะฮูอินนะฮู ฮุวัสซะมีอุลอาลีม